เซนเตอร์เบสนะครับวันนี้นะครับมีทัศนะดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับจะเจอกับทางด้านเรอัลมาดริดนะครับในศึกรายการของทางด้านชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับ ส่วนทางด้านปารีสแซงต์แชร์แมงเองนะครับถ้าเราดูกันจริงๆในรายการนี้นะครับก็ถือว่าทำผลงานได้ดีมากครับอย่างเกมล่าสุดนะครับก็เอาชนะทางด้านบาเยิร์นมิวนิกมาได้นะครับสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็เอาชนะทางด้านอินเตอร์ไมอามี่มานะครับสี่ประตูต่อศูนย์ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับส่วนในเรื่องของนักเตะหลักๆเลยปารีสแซงต์แชร์แมงเองวันนี้ในเรื่องของสภาพทีมเนี่ยความพร้อมเขาดีมากครับอย่างทางด้านดูเอเองนะครับอย่างทางด้านเดมเบเล่แล้วก็เป็นในส่วนของทางด้าน วิตินยานะครับโอ้โหเป็นนักเตะแกนหลักตัวสำคัญของทีมอยู่แล้วนะครับส่วนทางด้านเรอัลมาดริดนะครับโอ้โหในช่วงหลังๆที่ผ่านมาการขาดเอ็มบัปเป้ไปนะครับก็ถือว่าเรื่องของเกมลุกอาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นนะครับเพราะหลังๆมาครับเจอกับทางด้านยูเวนตุสมาเรื่องความเฉียบคมก็ไม่ได้มีดีอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็เกมเจอกับทางด้านโบรุสเซียดอร์ทมุนด์นะครับในเกมล่าสุดถึงแม้ว่าจะเอาชนะมาได้สามต่อสองนะครับแต่ในเรื่องของเกมรับก็ขาดเรื่องของความมั่นใจไปนะครับส่วนนักเตะหลักๆเลยในวันนี้นะครับจะเป็นในส่วนของทางด้านวินิซิอุสจูเนียร์นะครับอย่างทางด้านจูดเบลลิงแฮมแล้วก็เป็นทางด้านบอลเวเด้นะครับที่เป็นแกนหลักตัวสำคัญของทีมนะครับส่วนในเรื่องของมุมมองวันนี้นะครับก็ยังมองเรื่องของมาตรฐานปารีสแซงต์แชร์แมงเองที่มีมาตรฐานดีกว่านะครับในเรื่องของเกมรุกเกมรับนะครับวันนี้ก็ยังมองว่าปารีสนะครับจะทำได้ดีกว่าอย่างแน่นอนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกับผมเซนเตอร์เบสแล้วพบกันทุกวันนะครับ